ชาวราศีกุมนะฮะกับเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องงานนะครับในช่วงนี้นะครับสำหรับคนที่ ทั้งว่างงานอยู่นะครับจะแก้อะไรอย่างไรรวมไปถึงคนที่ทำงานอยู่แล้วเผอิญแบบประสบปัญหาอะไรต่างๆนะครับมาดูว่ามุมดาวเขา แนะนำว่าให้แก้อะไรอย่างไรบ้างนะครับส่วนใครที่งานนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรสามารถฟังได้เผื่อว่า อนาคตอันใกล้กำลังจะเจอปัญหาอะไรเราจะได้เตรียมความพร้อมได้นะครับมาครับเรื่องของคนราศีกุมเรื่องงานในช่วงนี้ปัญหาหลักๆนะครับหนักๆเลยบางทีมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันกับคนนะครับในช่วงนี้หลักๆเป็นเรื่องของคนบางคนที่อาจจะขัดแข้งขัดขายกตัวอย่างนะครับอาจจะทำงานช้าถ่วงเวลาหรือว่าไม่เก่งนะฮะแล้วเรา ตามเขาเรียกตามเราไม่ทันนะครับคนราศีกุมเป็นคนที่คิดไวทำไวเป็นคนที่มีดาวราหูเป็นดาวประจำตัวเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอะไรจะรวดเร็วว่องไวแต่เผอิญไปเจอคนที่ช้าไปเจอคนที่ไม่เก่งไปเจอหรือร่วมงานกับคนที่อาจจะไม่มีทักษะความรู้หรือวิชานะครับในสิ่งที่เขาก็ทำอยู่มันก็เลยทำให้เหมือนกับถ่วงนะฮะทำให้การทำงานหรือการตัดสินใจเราช้าลงได้ดังนั้นใครที่เจออะไรเรื่องราวแบบนี้นะครับมันมีมุมดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ช่วยเหลือคืออาจจะต้องปรับ คุยกับผู้ใหญ่คุยกับหัวหน้านะครับว่า ปัญหานะครับมันเกิดอะไรประมาณเรื่องแบบนี้นะครับเราจะแก้ปัญหาอะไรอย่างไรกันดีหรือว่าจะเร่งสปีดอะไรยังไงมันต้องลงไปโฟกัสเพิ่มมากขึ้นนะครับในตัวเนื้องาน เนื่องจากว่าดาวประจำตัวในช่วงนี้มันเป็นดาวที่เกี่ยวพันกับความรวดเร็วว่องไวนะครับแล้วก็ตัดสินใจฉับพลันนะครับแล้วก็มีเรียกว่าช้าไม่ได้เลยนะฮะฉะนั้นใครที่ต้องตัดสินใจหรือทำงานอะไรในช่วงนี้ถ้าคิดว่า ปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายไม่ครับมันจะจบยากจบช้าถ้าเราปล่อยไปมันก็ต้องคิดเร็วทำเร็วแก้เร็วนะฮะแล้วก็ลงไปตามจี้ตามจิกตามติดนะครับหนักให้ไวกว่าเดิมด้วยเนื่องจากว่า มันอาจจะมีระยะเวลาในการแก้ปัญหานะครับที่สั้นลง หรือ ระยะเวลาในการแก้ปัญหานะครับถ้าเรามองว่ามันพอดีพอดีเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะ ช้ากว่านี้เยอะเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีงานแทรกงานด่วนหรือว่าปัญหาแบบปุบปับฉับพลันเข้ามานะครับอย่างต่อเนื่องจากนี้ไปมันก็เลยกลายเป็นว่ามันจะทำไม่ทันได้ฉะนั้นเรารู้ล่วงหน้าเรารีบแก้โดยไวนะครับโดยเฉพาะในช่วงจากนี้ไปใครที่มีกิจมีการมีงานใดๆก็ตามนะครับแล้วรู้สึกว่าคนเกิดปัญหานะครับในทีมในอะไรพวกนี้รีบแก้ด่วนนะฮะอย่าปล่อยคาราคาซังหรือว่าค่อยๆให้เป็นค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันจริงๆนะแล้วก็ประการต่อมาใครที่ว่างงานนะครับอยู่เนาะมันมีดวงของ connection จะช่วยเหลือได้ ฉะนั้นการที่จะไปสมัครงานที่ใหม่ๆอาจจะยังไม่สำเร็จแต่มันจะมีการแนะนำจากคนรู้จักจากคนที่เราเคยอาจจะทำงานร่วมด้วยหรือว่ามิตรดีๆนะครับบางครั้งหรือผู้ใหญ่บางคนนะฮะอาจจะแนะนำนะครับในสถานที่ที่ไปหรือว่างานที่ทำหรือว่าบางทีมันมีจ็อบพิเศษที่ชักชวนให้เราทำก็ทำได้ก็ทำไปนะครับมุมดาวผมยังเห็นว่ามันมีเงินหรือรายรับเข้าแบบพิเศษพิเศษฉะนั้นถ้าเราคิดว่างานหลักๆเราทำแล้วมันไม่ได้มีเงินพิเศษอะไรเข้ามา นั่นแสดงว่าสมมติว่าเราอยากจะทำงานจ็อบพิเศษงานที่2งานที่3จากนี้ไปมันจะสำเร็จนะครับในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะติดติดขัดขัดแล้วก็ไม่มีคนอำนวยความสะดวกอะไรให้แต่ว่าจากนี้ไปมันมีดวงที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนแนะนำในเรื่องของการทำงานแล้วก็ได้เงินพิเศษมา 3 มันมีดวงที่สามารถจะหา รายได้นะฮะทางอื่นๆได้ด้วยฉะนั้นถ้ามีจังหวะรีบทำได้ทำถ้าไม่มีจังหวะไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนนะและประการต่อมาครับใครที่มีปัญหาเรื่องของงานนะครับในช่วงนี้การสมัครงานมันมีการที่เรียกว่าคนเก่าๆแนะนำเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปนะฮะและมีการทำอาชีพเดิมๆหรือง่ายๆว่าบางคนอาจจะเคยทำอาชีพเดิมๆมาก่อนเคยอยู่ในละแวกการทำงานนะในเขตใดโซนใดมาก่อนนะครับเผลอๆลองเข้าหรือลองไปดูในโซนนั้นๆมันจะมีโอกาสที่จะได้งานนะครับอาจจะเป็นตึกข้างเคียงยกตัวอย่างนะหรือว่าถนนเส้นนั้นแต่ว่าไม่ใช่บริษัทเก่าแต่เป็นบริษัทใหม่ที่อยู่ในโซนอยู่ในละแวกอยู่ในถนนนะฮะเส้นดังกล่าวหรือใกล้เคียงเส้นดังกล่าวอะไรแบบนี้นะครับเรียกว่ามันมีทางแก้ทางออกในเรื่องของการสมัครงานใหม่ๆอยู่ในตำแหน่งคล้ายๆเดิมอะไรแบบนี้นะครับหรือการร่วมงานกับคนที่เราเคยร่วมงานกันมาก่อนก็ได้นะครับคราวนี้วกกลับมาดูในปัญหานะครับที่เผชิญอยู่ในช่วงนี้นะครับมีบทสรุปคือ 1 รีบแก้ด่วน 2 มีคนช่วยเหลือนะครับ 3 ปรึกษาหรือผู้หลักผู้ใหญ่โดยไวทำงานเสร็จรีบบอกท่านให้รู้ว่าตอนนี้ทำถึงไหนแล้ว ต่อมาคือถ้าสมมติมีปัญหานะครับเราก็ต้องชี้แจงนะครับอย่าปล่อยหมกเม็ดนะงานหรือปัญหาอะไรที่ช่วงนี้ถ้าหมกเม็ด มันจะไป บานปลายคือมันจะมีปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นแล้วหัวหน้าเขาจะมองว่าเราทำไมไม่บอกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรรายงานนะครับเป็นระยะระยะนะฮะอย่าขาดการรายงานเป็นระยะเพียงแต่ว่าอาจจะมีวิธีทางแก้ผสมในการที่จะ ไปคุยหรือไปรายงานด้วยนะครับปัญหาเราตอนนี้คือ 1 2 3 4 หรือว่าปัญหาคือเรื่องของลูกน้องนะครับจะว่ากันไป ผมมีวิธีแก้หรือ ดิฉันมีวิธีแก้อะไรก็ได้นะฮะคือ1 2 3 4อะไรกันเนี่ยคือมันต้องมีปัญหาแล้วก็ทางแก้ปัญหาและทางแก้คือรายงานประกบกันไปตลอดนะครับอย่าให้หัวหน้าแก้อย่างเดียวนะแล้วท่านจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรียกว่ามันการโชว์ศักยภาพตัวเราอีกทางหนึ่งด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวนะครับของชาวราศีกุมภ์นะครับในช่วงนี้นี่คือทางแก้ทางออกลองนำไปปรับประยุกต์กับงานของเราดูนะฮะแล้วถ้าสมมติว่าอยากเปลี่ยนงานในช่วงนี้ยังมีโอกาสหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานได้แต่ขอให้ไปสมัครงานที่ใหม่แล้วก็ที่ใหม่ได้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องเทียบเคียงหรือว่าดีกว่าที่ทำงานที่อยู่ปัจจุบันนะครับถ้าจะเปลี่ยนนะเพราะฉะนั้นมันอย่าไปที่ที่มันแย่ลงกว่าเดิมนะครับหรือบริษัทที่เล็กจิ้วลงกว่าเดิมนะฮะบางคนทำแบบนี้ได้แต่อย่างตัวเราหรือดวงเราทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการแนะนำนะครับใครที่มีปัญหาหรือว่าใครที่กำลังจะเจอปัญหาหรือใครที่กำลังจะต้องตัดสินใจเรื่องปัญหาต่างๆนำไปประยุกต์กับงานของเราดูได้นะครับมันจะมีมุมมองที่ปรับใช้ได้ครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีครับ